เออ
เว้าซะ เพิ่นสิถ่ายรูปเอา
เว้าไป
คือว่าพวกคอมมิวนิสต์น่ะมาเว้ามาหมู่ชาวบ้าน ว่าให้มึงฆ่ากันในบ้านไหนนี่ ให้สะฆ่ากันให้เบิด กูจะให้มึงเป็นใหญ่ จังซี่ เรื่องมันน่ะนะ มันย่อให้ชาวบ้านฆ่ากันเอง นั่นเด้อเนี่ย บัดนี้ก็หน่วยทหารมาครับ ว่าพวกทหาร พวกคอมมิวนิสต์ พวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ที่ก็ฆ่ากัน ฆ่าก็ฆ่าผู้ใด ฆ่าคนเจ้าของ บัดส่งข่อยมา ข่อยก็ว่า โอ้ หล่าเอ้ย มึงจะไปเชื่อคนหลาย เชื่อเขาหลายไปฆ่ากันเอง กูก็เลยว่าจั่งซี้
มันตรง
ไปเปิดเบิดในประเทศไทย <coughs> ประเทศนอกพุ้น จะแลงก็แลงได้ ไปไหนก็ได้ ทำเพื่อ มึงจะไปไหน ได้ขึ้นนะ แม้แต่เครื่องบินเขาส่งไป <coughs> เงินเดือนก็มีแต่พ่อกับแม่รับ คือไปพุ้นก็มีแต่รับแต่ในรายวัน รับแต่ อันนี้หยัง ย้อนเขาส่งมาพวกหาของ พวกคอมมิวนิสต์น่ะ ส่งมาเขากับมาฆ่ากันยิงกัน กูก็บัดนี้เขาว่า ไอ้พวกคอมมิวนิสต์กับนี่กับมากับทหารก็มาฆ่ากันยิงกันเอง ฆ่าก็ฆ่าคนเจ้าของ มานี่ก็อ้อนวอนกูก็บอก แต่กูก็บ่ว่าว่าเป็นทหารซ้ำ มาเว้าให้ฟัง เว้าย่อย สูจะไปหาฆ่ากันยิงกัน คนเจ้าของว่าซั่นดอก นี่ละกูจั่งได้มาอยู่เขตนี้ บ้านพ่อบ้านแม่ก็บ่อยู่นี่ดอก ลูกเมียก็บ่มีอยู่นี่ดอก มีแต่เมียน่ะหลายโพด อยู่ปะเลก็มี อยู่หาดใหญ่ก็มี อยู่ทั่วทีป อยู่หนองวอกแวนเนี่ยก็มีเนี่ย ขอนแก่นก็มี แล้วกูบ่ได้เอาเขา เขามาบังคับ พวกผู้หญิงมาบังคับเอาเนาะ <laughs> แล้วว่ากูก็อยู่ทั่วทีป คนหนึ่งก็อยู่บ้านโคกแม่ บ้านสุขสำราญ ออกมามอบตัวได้ ออกมาอยู่ได้ครับ มาไหว้ฮอดกูเพิ่นว่า <laughs> ว่ากูเว้าย่อยงบ่พอได้มาอยู่ คันข้อยบ่เชื่อเจ้า เขาฆ่าข้อยแล้ว <laughs> อยู่แถวเนี่ย เมียก็ชื่ออีหนูน้อย นกยูงทอง เป็นหมอลำ
เมียเป็นหยัง เมียอยู่บ่ได้โดน อยู่แล้วเขาก็พาย้ายไปหั้นไปนี่
นกน้อยอิหยังเกาะ นกน้อยยูงทอง เมียเก่า
ฮะ
นกน้อย
สัก 80 ไร่ เดี๋ยวแว่น เมียก็อยู่หั่น มาอยู่เนี่ยก็ เนี่ยเขาก็คุมเอาเนี่ย มาก็บ่ได้ อย่างใดก็อยู่คั่นละ บ่มีคนอยู่ดอก นี่เขาพาเอาไปไสแล้วบ่ <coughs> เดี๋ยวเขาคุมมือ ซุมื้อนี่ล่ะ จักเขาไปจังใดมาจังใด ไปบ่